ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา หนิงปณิตาใช้สิทธิ์เมียหลวงจัดการบุคคลที่สาม ศาลรับฟ้องแล้ว จากปัญหาชีวิตคู่ของผู้จัดและพิธีกรมากความสามารถ หนิงปณิตา กับสามีจินจรินทร์ที่มีประเด็นบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังมีข่าวจินควงสาวรายหนึ่งที่สนามบิน ซึ่งวันนี้หนิงได้ออกรายการคุยแซ่บโชว์ เปิดใจเป็นครั้งแรกว่า รอจินเซ็นเอกสารทางกฎหมายกันอยู่ แล้วจะหย่าแน่นอน ส่วนเรื่องบุคคลที่สามใช้สิทธิ์การเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ยื่นฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุด ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจข่าวบันเทิงช่องแปด ได้ให้ข้อมูลว่า หลังมีข่าวจินธรรมวัฒนะ สามีของหนิงปณิตา ควงสาวรายหนึ่งที่สนามบิน จนทำเอาหลายคนชี้เป้าว่า สาวคนนี้คือมือที่สามของหนิงจิน ล่าสุด หนิงได้ออกรายการคุยแซ่บโชว์ เปิดใจว่า รอจินเซ็นเอกสารทางกฎหมายกันอยู่ แล้วจะหย่าแน่นอน ซึ่งวันนี้หนิงได้ใช้สิทธิ์การเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ฟ้องสาวบุคคลที่สามเรียบร้อยแล้ว แต่ทีมข่าวช่องแปดสืบมาว่าบุคคลที่สามที่หนิงฟ้องให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซะด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ